แจ้งเปลี่ยนวันสัมภาษณ์งานอิสราเอลเดือนกันยายน ระวังถ้ามาผิดวันโดนตัดสิทธิ์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ดีนะที่ช่อง Lungnoi ไม่ไปพูดถึงว่าหมายเลขใดไปสัมภาษณ์วันใดนะครับ และในคลิปที่แล้วก็พูดไว้ชัดเจนเลยว่าท่านจะต้องไปติดตามที่หน้าเพจ ที ซี Thailand นะครับ เพราะช่วงหลังๆเจ้าหน้าที่มีการลบยกเลิกแก้ไขบ่อยมาก แล้วแน่นอนนะครับ มีการแก้ไขจริงๆนะครับ โพสต์ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้แจ้งมาว่ามีการปรับกำหนดวันสัมภาษณ์ตรวจสอบให้ดีจะได้ไม่มาผิดวันนะครับ ซึ่งถ้าการมาผิดวันก็คือถูกตัดสิทธิ์นั่นแหละ เรามาดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่แก้ไขอย่างไรนะครับ เจ้าหน้าที่ทำการแก้ไขโพสต์เดิมนะครับ ไม่ได้มีการประกาศใหม่แล้วสร้างรูปขึ้นมาใหม่นะครับ ไปแก้ไขโพสต์เดิม สร้างรูปใหม่ในโพสต์เดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ ช่อง Lungnoi ได้ดูแล้วนะครับ คงเดิมทั้งหมดนะครับ ยกเว้นวันสัมภาษณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ สาม วันด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นโพสต์เดิมนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แก้ไขแล้วนะนะครับ ซึ่งโพสต์ใหม่นะครับ เจ้าหน้าที่มีการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่ สาม วันด้วยกันนะครับ ก็จะเทียบแบบนี้ละกันครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ก็จะมีการแก้ไขวันสัมภาษณ์วันที่สี่นะครับ เป็นวันที่ห้ากันยายนนะครับ แล้วก็วันที่ห้ากันยายนนะครับ ไปเป็นวันที่หกกันยายน แล้วก็ของวันที่หกกันยายนไปเป็นวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ ก็จะกระทบอยู่ สาม วันนะครับ นอกนั้นโครงเดิมนะครับ แต่รูปนี้คุณจะมายึดไม่ได้นะ ที่ผมมาโชว์หน้าจอแบบนี้ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเจ้าหน้าที่ ที ไอ ซี Thailand ได้อีก เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดนะครับ ตรวจสอบเพจ ที ไอ ซี Thailand ทุกวันเลยนะครับ จนกว่าจะถึงวันสัมภาษณ์ของคุณนะครับ เพราะเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และในโพสต์นะครับ มีการแจ้งชัดเจนนะครับ หากมาผิดวันนะครับ หรือไม่ได้รับการสัมภาษณ์ในวันนั้นน่ะ วันที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็จะถูกตัดสิทธิ์โดยทันทีนะครับ จะยึดว่าคุณไม่ประสงค์จะไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนะครับเคสนี้ผมไม่ค่อยห่วงนะครับ เนื่องจากมันเป็นการขยับออกไปนะครับ จาก สี่ เป็น ห้า จาก ห้า เป็น หก จาก หก เป็น เจ็ด นะครับ ก็ไม่ห่วง อย่างมากคุณก็เสียเวลาเดินทางมาหนึ่งวันนะครับ แล้วก็รอสัมภาษณ์ในวันถัดไปก็เสียแค่ค่าที่พักเพิ่มนะครับ แต่ถ้ามันขยับเข้าเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องแน่นะครับ ถ้าอย่างจากสัมภาษณ์วันที่ห้ามาเป็นวันที่สี่ จากวันที่หกมาเป็นวันที่ห้า จากวันที่เจ็ดวันที่หก อันนี้อันตรายนะครับ มาผิดวันแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับว่าใส่ใจนิดนึง ช่วงนี้เพจ ที ซี Thailand มีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างบ่อย แล้วมีการแก้ไขกลับไปกลับมาเนี่ยบ่อยมาก ดังนั้นการติดตามจะช่วยให้เราไม่หลุดข่าวที่เขาแจ้งประชาสัมพันธ์ออกมานะครับ แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้กรอกแบบสำรวจนะครับให้มารายงานตัวได้นะครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับก็สามารถนำเอกสารหลักฐานนะครับมาสัมภาษณ์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนเขาจะให้เข้ารับการสัมภาษณ์หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าคงให้แหละไม่งั้นเขาคงไม่ประกาศให้เรามารายงานตัวเนาะ คนอยู่คิวหลังๆนะครับช่อง Lungnoi ก็บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากนะครับเดี๋ยวก็ถึงคิวคุณนะครับไม่เกินสามเดือนนะคิดว่าคงหมดบัญชีของรุ่นที่สิบเจ็ดนะครับ อ้อเดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงนะครับหลายท่านบอกว่าโอ๊ยขยับไปทำไมนะครับคือเหตุผลจริงๆเราไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาขยับไปทำไมนะครับแต่คงมีติดอะไรสักอย่างในวันที่สี่นะครับก็เลยต้องขยับเป็นลูกโซ่แบบนี้นะครับแล้วก็วันที่เจ็ดกันยายนมันเป็นวันหยุดราชการนะครับเป็นวันเสาร์ไม่มีใครอยากมาทำงานวันหยุดหรอกครับ ทุกคนก็อยากพักผ่อนด้วยกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเสียสละที่เจ้าหน้าที่เขามีให้กับพวกเราเนาะ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ย ได้ไปทำงานอิสราเอลให้เร็วที่สุดนะครับส่วนการ ยกเลิกการชะลอนะครับก็ต้องรอต่อไปนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น รอแต่สัญญาณจากทางนู้นนะครับจากทางสถานทูต ไทยที่อิสราเอลส่งสัญญาณมานะครับ ก็สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเรื่องอตัวเอกสาร พี ดี เอฟ นะที่คลิปที่แล้วมีคนพิมพ์สนใจมาเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวช่อง Lungnoi ทำให้นะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็หากมันมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวช่อง Lungnoi ก็จะแก้ให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉะนั้นทุกคนที่ตรวจสอบในไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ช่อง Lungnoi จะทำให้นะครับตรวจสอบแล้วต้องเข้ามาตรวจสอบ ก่อนวันสัมภาษณ์สักวันสองวันเนี่ยคุณต้องเข้ามาตรวจสอบอีกทีนะครับเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจาก ที ซี Thailand นะครับช่อง Lungnoi ก็จะแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวช่อง Lungnoi จะเอาไปไว้ที่โน้ตนะครับที่กลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับเป็นกลุ่มสัมภาษณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้เฉพาะคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะครับก็เลยต้องลากเข้ากลุ่มไม่ไม่เผยแพร่ข้างนอกนะครับ ใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้าไปได้นะครับแล้วก็มันจะมีคำถามนะครับว่าคุณสนใจไปทำงานประเทศอะไรนะครับคุณก็พิมพ์คำว่าอิสราเอลนะครับเดี๋ยวผมรับเข้ากลุ่ม ใครที่สแกน คิว อาร์ Code ไม่เป็นเนาะเดี๋ยวมีลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับท่านไปกดลิงก์ตรงนั้นได้นะครับแล้วก็เข้ากลุ่มเข้ามาได้เลยนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับเนื้อหาอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับหลายท่านก็เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับแต่ก็อยากจะทำออกมาแจ้งเตือนกันนะครับเพราะว่าหลายท่านน่ะ ก็ไม่ได้ติดตามที่เพจ ที ซี Thailand เท่าไหร่ เท่าที่ผมดูจากคอมเมนต์ไม่ว่าใน ไลน์ หรือว่าในเพจของ ที ซี Thailand เองเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีความรู้ในหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งที่เจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งไปหมดแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ที่ช่อง Lungnoi พอจะช่วยได้นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์บนหน้าช่อง YouTube ช่อง Lungnoi นะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามตอนนี้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนละ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามากดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lungnoi เสมอนะครับ ยังไงช่อง Lungnoi ก็จะเป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ ที่จะให้กับผู้ที่สนใจไปทำงานอิสราเอลหรือประเทศอื่นๆก็ตามนะ ประเทศอื่นๆอาจจะไม่ค่อยได้ไปทำคลิปพูดคุยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะพยายามหาข่าวสารมาให้ละกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่อยู่เคียงข้างกันมาเสมอ วันนี้ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ